ฉัน
그럼 바로 이어서
อยากจะปรบมือให้กับความพยายามอันน่าทึ่งของแม่บ้านธรรมดาที่กลายเป็นผู้นำระดับโลกด้วยความหลงใหลที่ล้นหลาม
백 병 숙 New 크라운 마스터 님의 승 급 소 감을 들어 보시겠 습 니 다.
จากนั้นเรามาฟังความประทับใจในการเลื่อนตำแหน่งของปรมาจารย์มงกุฎคนใหม่กัน
눈물이 날 만큼 감격무량하고 가슴이 터질 듯 기쁩니다.
ฉันรู้สึกสะเทือนใจจนน้ำตาไหลไร้ความสามารถและมีความสุขที่หัวใจจะระเบิด
아들 을 성 공시키기 위해 나왔다가 나도 성공한 뉴 크라운 마스터 백병숙입니다.
ฉันออกมาเพื่อทำให้ลูกชายของฉันประสบความสำเร็จและฉันยังเป็นมงกุฎ เบ บี วาย ยู เอ็น จี เอส โอ โอ เค ที่ประสบความสำเร็จอีกด้วย โอ้ฉันประหม่า
아, 떨려,
สัน เข้าใจไหม
떨 려. 이해하세요. 제가 딸 려가 지 고.
ฉันรู้สึกประหม่า
오늘 오신 모든 분들 환영합 니다.
ยินดีต้อนรับทุกคนในวันนี้
그리고 사 랑 합니 다.
และฉันรักคุณ
어느 날 우리 아들이 엄마, 엄마가 애터미 와서 도와주면 내가 성공할 것 같다고 해 서
วันหนึ่งลูกชายของฉันบอกฉันว่าถ้าแม่และแม่มาที่อะโทมี่และช่วยฉัน
빚도 갚을 수 있 고
ฉันสามารถชำระหนี้ได้
우리 나이 먹어서 돈 걱정 않 고
เราแก่แล้วเราจึงไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน
아우 떨려갖고 어떡 해.
ตัวสั่นได้อย่างไร
<laughs> 빚도 갚을 거 또 우리 나이 먹어서 돈 걱 정
เราต้องชำระหนี้ของเรา และเรากังวลเรื่องเงินเพราะเราแก่แล้วฉันไม่ทำ
안 하 고 엄마랑 애터미 와서 엄마 좀 도와 줘.
มาเธอมีกับแม่และช่วยแม่
자식이, 자식들이 제대로 먹지도 못하 고
เด็กไม่สามารถกินอาหารได้อย่างถูกต้องด้วยซ้ำ
남 편 은 사업에 망했 었 고
สามีของฉันพังทลายในธุรกิจ
비닐하우스에서 살게 했을 때 엄마 마음이 어땠을까 요?
แม่รู้สึกอย่างไรเมื่อเธอปล่อยให้ฉันอาศัยอยู่ในเรือนกระจก
내 심정을 어떻게 말로 표현할 수 있겠습니 까?
ฉันจะแสดงความรู้สึกเป็นคำพูดได้อย่างไร
가슴, 그냥 가슴이 미어지고 찢어질 것입니다.
หัวใจของฉันกำลังจะฉีกขาดและแตกสลาย
그렇 게
ดังนั้น
밖에 못했 는데
ฉันทำได้เท่านั้น
그 아들이 성공하는데 도와달라 하는데 안 해주는 부모가 있겠어 요?
ถ้าคุณต้องการช่วยให้ลูกชายของคุณประสบความสำเร็จพ่อแม่คนไหนจะไม่ทำ
저는 육십 대 에 시작했고 운전도 못하고 지금까지 차도 없고 강의 한 번도 해본 적이 없습니다.
ฉันเริ่มตั้งแต่อายุ หกสิบ ฉันขับรถไม่ได้ไม่มีรถจนถึงตอนนี้และฉันไม่เคยไปบรรยายเลย
가난하 기 까지 했습 니다.
เขายากจนด้วยซ้ำ
하지만 크라운 마스터가 된 오늘 저는 제가 애터 미의 비전
แต่วันนี้ในฐานะ Crown Master ฉันคิดว่าฉันมีวิสัยทัศน์ของอะทมีรถคันนั้น
그 차, 차 차라 고 생각합니 다.
ฉันคิดว่ามันเป็นชาชา และ
그 자 체 라 고
ฉันคิดว่ามันเป็นเพียงนั้น
생각합니다. 그 안 그러, 안 그랬습니까?
นั่นไม่ใช่ด้านในของชามหรือ
이런 저도 해 냈 습니 다.
โอ้พระเจ้าฉันก็ทำเหมือนกัน
저 입 니 다.
นี่ฉันเอง
애터미를 만나기 전에
ฉันจะตายก่อนที่ฉันจะได้พบกับอะโทมี่
죽겠어 죽겠 어 했던 가족들 이 지 금은
ฉันกำลังจะตาย สมาชิกในครอบครัวที่เคยทำตอนนี้เป็นอะโทมี่
애 터 미 덕분에 참 행복 하게
ขอบคุณคุณฉันมีความสุขมาก
삽 니 다.
ฉันมีชีวิตอยู่
여러분, 저처럼 가 문을
ทุกคนเช่นเดียวกับฉันครอบครัว
가문이 달라지는 애터미를 꽉 잡으세 요.
จับอะโทมี่ไว้ให้แน่นซึ่งนามสกุลเปลี่ยนไป
바 랍니 다.
ฉันหวังว่านะ
회 장 님,
ท่านประธาน ฉันไม่ฟังคุณ
말 잘 안 들었,
ฉันไม่ได้ฟังเพราะฉันไม่ได้ใส่มัน
안 들어 서, 안 들어서 죄송합니 다.
ขอโทษ
그런데 크라운 마스터가 되었어 요.
แต่ฉันกลายเป็นมงกุฎ
기정아, 엄마 더 이상 못하겠다.
ยูจองอาแม่ฉันทำไม่ได้อีกแล้ว คุณมาและทำมัน
네 가 와서 해라.
คุณพระช่วย
아이 고,
ขอบคุณทุกคน
모두 감사합니다. 그리고 사랑 합 니 다.
และฉันรักคุณ
네, 나이와 상관없이 성공할 수 있다는 비전과 희 망이 전달 되는
อะโทมี่ถ่ายทอดวิสัยทัศน์และความหวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้
애터 미 화이 팅!
โดยไม่คำนึงถึงอายุของคุณ
애터 미 사랑해 요.
ไปกันเถอะ ฉันรักอะโทมี่
네, 정말로 나이에 상관없이 성공할 수 있다는 비전과 희망이 전달되 는 소 간이셨 습.
ใช่มันเป็นความรู้สึกของวิ